สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชา เลิศชัยมงคล ชั้นม หนึ่งทับสามเลขที่ห้า วันนี้หนูจะมาสาธิตวิธีการซักผ้าด้วยมือค่ะ ขั้นตอนแรกแยกผ้าสีออกจากผ้าขาว และแบ่งกะละมังออกเป็นสามใบ กะละมังที่หนึ่งสำหรับใส่น้ำสะอาด กะละมังที่สองสำหรับใส่น้ำสะอาดและผงซักฟอก ผงซักฟอกให้เตรียมปริมาณให้พอดีกับเสื้อที่จะซัก กะละมังที่สามสำหรับใส่น้ำสะอาดเพื่อล้างผงซักฟอกออก จากจากนั้นนำผ้าที่จะซักแช่น้ำไว้ประมาณ สามสิบ นาที หลังจากแช่ผ้าไว้ สามสิบ นาทีแล้ว ให้นำผ้าขึ้นมาบิดให้แห้งจนหมาด และนำผ้าไปซักกับผงซักฟอกในกะละมังที่สอง ให้ขยี้บริเวณคอเสื้อ แขนเสื้อ และชายเสื้อจนกว่าคราบสกปรกจะหลุดออก เมื่อคราบสกปรกหลุดออกหมดแล้ว ให้นำผ้าขึ้นมาบิดให้แห้งจนหมาด และนำไปซักกับน้ำสะอาดให้ผงซักฟอกออกในกะละมังที่สาม เมื่อผงซักฟอกหลุดออกหมดแล้วให้นำผ้าขึ้นมาบิดให้แห้ง และนำไปตากได้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ